อ๋อแต่หัวหน้าเฮามื้อนี้คือแต่งตัวอ่าโก้เป็นพิเศษแท้มื้อนี้
ไผมาก็มีแต่ท่วงข่อยมื้อนี้
อันว่าพอได้ค่าน้ำมกน้ำมันหรือว่าค่ากระต้มขนมเมืองทางนี่นะ
บ่มีแล้ว
เออค่าย่อ
อาย่องก็บ่ได้มีได้นี่นะ
เออโดยเนาะสบายดีเด้อกินข้าวสามัคคีว่าซั่น
และ
เหมือนทำอะไรเพิ่นก็เจ้าสิขึ้นเหนือมื้อนี้จักเนาะ
แม่น
เออเฮิงบ่เพิ่นบอกอยู่ว่า รอบนี้
บ่ฮู้นำ
บ่ฮู้จำติ มาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> มาฮอดมาถึงเฮือนสาวแต๋วเพิ่น อ๋อแต่หัวหน้าเฮามื้อนี้คือแต่งตัว อ่าโก้เป็นพิเศษแท้มื้อนี้
ไผมาก็มีแต่ท่วงข่อยมื้อนี้
อันว่าพอได้ค่าน้ำมกน้ำมันหรือว่าค่ากระต้มขนมเมืองทางนี่นะ
บ่มีแล้ว
เออค่าย่อ
อาย่องก็บ่ได้มีได้นี่นะ
โดยโดยเนาะสบายดีเด้
โดยสบายด
อสบายดี
สบายดีเด้อทางว่าไร
ี
เออ
กองปริศนายังนะ
มีหยังอันนี้นะ ของเบานั่นบ่เขาถาเพิ่นบ่
อ๋อ
มีหยังสิขึ้นเหนือมื้อนี้บ่
จังว่าถ้ารอทางอาจารย์เพิ่นก่อน
อื มอาจารย์เพิ่นเนาะรอพังเบิ่งก่อน
หน่อย ท่านอาจารย์เพิ่นว่าของเพิ่นเป็นผู้พาไปหั้นนะ
สมมุติว่า อืมโซเฟอร์ติ
โชเฟอร์
<laughs> แล้วแต่เพิ่นนะเนาะว่าอะไรก็ได้เนาะ
คันว่าแม่น คันเพิ่นว่า พร้อมมื้อใดก็เฮาก็พร้อมมื้อนั้นเนาะเฮานะ
เออ ก็สายลุยแล้วติ
โดย
เออเพราะว่าอยู่อยู่ทางพุ่นก็มีมีงานบ่
ก็มีอยู่
เอ
โดย
อมีงานรับผิดชอบแน่เนาะอยู่ทางพุ่นก็ได้เนาะ
แม่นมีอยู่
เดี๋ยวลงมาเคลียร์งานทางพี่พอแล้วก็จบจากนี้ก็แม่นขึ้นพุ่นต่อ
โดย โดยอยู่นี่ก็ยังบ่ทันจบหรอกเพราะว่า
ยังบ่ทันจบ
ปูนนี่ยังบ่ทันได้นั่นอยู่
อ่า
ยังบ่ทันจบในนี่ก็แต่ว่า
ยังบ่ทันจบเนาะ
งบ ทางเฮือนสแตวเพิ่นยังบ่มีก็
อืม
ยังบ่ได้อันนั้น
โจะไว้ก่อนว่าซั่นติ
โจะไปก่อน
งบอ่างานทางนี้มันอยากบางแล้วก็
โดย
โจะโจะทางนี้ไว้ก่อน
แม่น
เออ เล่นพูดเล่นพี่คือว่าอะไรเนาะ
โดย
งานหลาย
มันเป็น งานของเฮา
แม่นแม่นแม่น เอาอันนี้ก็มาเฮือนสแตวเพิ่นคือเก่านั่นแหละพี่น้องเนาะแวะเข้ามาเยี่ยมยามเบิ่ง
บ่ได้ขึ้นบ่
อยากขึ้นอยู่จักที่ใด
ขึ้นอยู่ติ
กระเป๋าบ่โต้น
โอ้ใช้ออกวานนี่
มันบ่โต้นเลยออกบ้านนี่ก็
ออกวานนี่แม่นบ่
เบิดแหละ
เบิดไว้แท้
<laughs> ออกบ้านนี่ก็เบิดเลยโอ้ยว่าซั่น
เนาะ ไวว่าแท้
เป็นแต่ตัวเลขพี่น้องเนาะ
เออเออเออ
อืม มีแต่ว่าสิพาทั้งที่เพิ่นเข้าไปเลาะชมเบิ่งก่อนเด้อ
โอ้โดยโดยสบายดีเด
โอเคสบายดี้
อโดยโดย
<coughs> ไปพี่น้องเนาะ ฮ่าโธ่ <coughs> เป็นหวัดเป็นไอเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ คือเงียบเหงาแท้ทางอัน อ่าเฮือนสแตลเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดบ่หรือว่าจังไดเนาะ แล้วได้บ่อันนี้ อืม โอ้เขี้ยมันยังเปียกเสียดอกบ่น่าเอ้ย
แห้งไปเลยเนาะ
แห้งได้อะนะ <coughs> ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเมื่อวานนี้
แม่นเทเมื่อวานนี่แหละนะ โอ้โธ่ เก็บ
ไม่สาวแต่ว่า
เมียนเครื่อง อ่าของเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสแตลเพิ่นก็ได้
แต่ม่วนเยอะกินข้าวกินแซ่อยู่มัน
กินข้าว สามัคคีบ่เมื่อกี้นี่นะ
โดย
กินข้าวสามัคคีว่าซั่นปาดเถอะได้อีสังกินซะแตว
หลายอย่างอยู่
หลายอย่างอยู่
สามัคคีสบายดีเนาะทางสาวแต่
โอ้ย
สบายด
เฮ็ดหยังอะน่ะ
ี
ผมกิน
อุ่นของกิน
ลาบสิ้นบ่
เออ
นี่
โอ้เนาะ
โอ้ลาบซีน
ในลาบสิ้นแต่เช้าแท้นี่
อืมของแท้ดีเนาะ
ลาบเองบ่หรือว่าเขาซื้อมาซื้อสิ้นมาบ่ ทีมงานเพิ่นซื้อสิ้นมาบ่ตะบุญมัน
บ่ ได้ซื้อเมื่อวานฮะ
เรื่องไหนจังใด โอ้
เออ ได้
<laughs> เออ <coughs> เยี่ยมหมกพอกหมกพริกแล้วก็ยังบ่ทันได้เอาไปจาดเนาะ อื้อหอมตวดๆพี่น้องเอ้ยขนาดเป็นหวัด ยังได้กินอยู่ว่าซั่น
กินลาบสิ้นแล้วเนาะ
อืม
กินข้าวแล้วบ่
อืมกินแล้วกินแล้ว
กินแล้วกินกินสุก
กินเลยจังพากันมาว่าซั่น
เออ
อ่าบ่เป็นหยังเนาะ
อยากกินอีกก็ได้
เป็นยังเป็นยัง แซ่บแซ่บ
กินข้าวหลายคนมื้อนี้คือสิแซ่บคักอยู่เนาะ
เนาะ
กินข้าวสามัคคีว่าซั่น
อยาก
<laughs> เหมือนทำอะไรเพิ่นก็จะว่าสิขึ้นเหนือมื้อนี้จักเนาะ
แม่น
เออเฮิงบ่เพิ่นบอกอยู่ว่า รอบนี้
บ่ฮู้นำ
บ่ฮู้จำติ อืมเรียบร้อย ไวเนาะสแตวเนาะ
แก๊สมันไว้ได้บ่คือทานเนาะ
อืมข้าวเดียว
ทานถ้ามัน ถ้ามันลุกมันยังทานนี่
อ่า
แก๊สนี่แป๊บเดียว
อันนี้ก็ซื้อมาแบบโดยเฉพาะเลยนะอันนี้โต๊ะเพิ่นนี่ไว้นั่ง
อืม
แขกคนมาเฮือนมาซ่านมาซั่นเนาะ มื้อนี้สร้างบ่ได้มาเนาะสแตว
บ่บ่บ่ทันมีงบ
เออ
อืมสร้างมันโต๊ะก่อน
คือมื้อสุดท้ายเป็นมื้อวานนี่พี่น้องเลยเนาะ
เอ้ามากินยังวะ แต่มีในถ้วยนี่มากินได้
โดย
ไม่เอานะ
วะ
หมดแล้ว
เบิดเลยบ่
รถเนาะ
ยังล้างถ้วยให้จ๊ะ
น้องแม่งล่างถ้วยให้สเตอร์
อ่า <laughs> นี่แหละพี่น้องเนาะทางเฮาก็แวะเวียนเข้ามา อ่าถ่ายคลิปให้ทาง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชม
อืม
อ่าแต่ละมื้อแต่ละวันว่าซั่นมื้อนี้มาช่วยในกับบ่นะ
เนาะ
เนื่องจากว่า
มีคนอยู่ไห้อยู่นะ
มีคนอยู่นะ
พี่น้องเนาะ
<laughs>
ยัน
เออ
คนรักของ
เป็นคนรักของรักเครื่องแน่ว่าซั่นเนาะ
ของไห้อยู่นะ คนรัก งัวรักไก่
อืม
เนาะ ไปมาสวยหน่อยนึง กับบอกคำเพิ่น
อ่า อาหารการกินที่ว่าหลายอย่างหลายแนวอยู่เด้นี่เนาะป้าหัน
เริ่มมามาคม
มันจังบ่มีหมดบ่
มาแล้วสิมาคมของสาวแต๋ว
อืม หมดถึงแล้วว่า
ถึงเนาะนี่ตัวล่างถึงตัวล่างนะ
<coughs> บ่เข้าพี่ดอกเนาะสแตลเนาะ
จังว่าเนาะสิ
เอออัดไว้ เออเถอะ เฮ็ดจังไดบัดทีนี้
ล่างนะบัดนี้
<laughs>
เราทำล่างบ่ เราทำล่างมาเป็นแล้ว
เนาะ
เอาเนาะ ทางไป คือเก่า
น้ำนี่
คนไปแล้วเนาะ
เปิดอันนี้เบิดคือเก่าบ่ เบิดคือเก่าติ
แต่นี่คือคนไป นานไหมว่าดูจังเลย พักออก
อืม นี่แหละพี่น้องเนาะตามที่อ่าเฮ็ดสร้างบัตรทองแล้วก็ได้
นี่นะครับพ่อมันไปที่ไหนกัน เนาะผมก็อยู่
พาหลานไปเที่ยวคือเก่า บ่ค่อยอยู่หรอกแล้วนะ คันว่าอยู่ก็คือว่าหั่นแหละ <laughs> เออเถอะ แห้งคักแล้วทางนี้บัดนี้เนาะ <coughs> โอ้ มีแต่รองบอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย อันเพิ่นขึ้นไปติดเมื่อวานนี่เรียบร้อยเบิดแล้วบ่ เออ เรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> หูที่ว่าทางเงิน เพิ่น ยิงน็อต บ่ถือข่าวนะพี่น้องยิงสังกะสีบ่ถือข่าว
แล้ว
ทางสเตลเราอยากขึ้นไป เบิ่งเมื่อวานนี่อยากขึ้นไป เบิ่งน้ำสร้างสิเบิ่งว่าอยากขึ้นไปเฮ็ดดอก
มีทาง ที่เป็น ยังมาอยู่ไหนเราช่วงสเตลขึ้นมา
แม่
นี่แล้วมาขึ้นข้าวเด้อขึ้นมา
เออ
หน่อยเนาะ อันเราขึ้นไปเบิ่ง
แม่นแม่น <coughs>
รบกวนเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะเฮาแนมขึ้นไปนี่ก็บ่เห็นเลยได้ ติดคักแล้ว เม่นถ้วยเม่นบ่วงแล้วเฮ็ดหยังเด้ต่อบัดนี้เนาะสาวแตวเพิ่น
คือเป็น
เราบัดนี้เนาะ
ไปโรงเรียนบ่
ไปโรงเรียน โอ้เจ้ายังไปโรงเรียนพุ่นบ่
บ่เขาบ่ไปเนี่ยเขาหาลายอยู่
เอ อ อยู่อยู่พุ่นน่ะแม่นเขาเจ้าเฮ็ดโรงเรียนเนาะ
มื้อนี้เขาจะเอาขึ้นลงทาง
ขึ้นราคาพุ่น
กำลังเต็มเลยคน
โอ้ ยังยังสิไปอยู่ซะเนาะไปบ่จะหน่อยเฮา
ไปไป
เห็นไรอยู่
แม่น
ไปก่อนก็ได้
โดยโดย
มีเวียกหลายอยู่
อ่าเดี๋ยวสิไปก่อนดอกจะหน่อยสิไป
โดย
แต่ว่าสิพาทาง เอฟ ซี อ่าเลาะเบิ่งเลาะชมมาแล้วเนาะเฮาก็ได้ คน อ่าหลายว่าซั่นอยู่หั่น กำลังขึ้นโครงหลังคาป๊าด
คนกำลังหลายคนกำลังลังมา กำลังเต็มและโรงเรียนเนาะ
แต่เพิ่นว่าน้ำลังเดี๋ยวสิไปน้ำลังเพิ่นว่าเวียก เฮ็ดน้ำเพื่อน้ำซานให้แล้วก่อนเนาะ <coughs> จักคดผักคดหญ้าแน่ล้างถ้วยล้างบ่วงว่าซั่นหลายอย่างเลยแนวสารพัดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อฝากเข้ามาทางอ่ากด ติดตามเนาะพี่น้องเนาะฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์ ติดตามรอเบิ่งรอชมเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าพากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเนาะพุ่น คักปานหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็แห้งคักแล้วนะ แห้งแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น เอาเบิ่งสิแต่คือคือคือบ่ส่งสิแห้งดอกบัดนี้ <laughs> จะเหลือมว่าซะ อ่ามีแต่ว่ารองบรอประมาณเข้ามา คันว่ามีงบก็ อ่า ศึกษาเพิ่นก็สิมาดำเนินต่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นยังไปเฮ็ดอยู่โรงเรียนอยู่ว่าซั่น อ่า เล่นพุ่นเล่นพี่นี่คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะ ก็ก็มีแต่ว่าเลาะชมเบิ่งสินะ อ่า
ลูกสบายดีเนาะสบายดี
<laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
นี่เดินทางมากับบ่าวคำเด้อพี่น้องเพิ่น
แม่น
นี่ทางบ่าวจิตยังไปเวียกเพิ่นอยู่ ไปเอาเครื่องมาขายเนาะ
แม่น
เพิ่นได้สิออกงานเพิ่นหลายอย่าง หลายอย่างหลายแนวทางบ่าวจิตเพิ่น เนาะ
ก็คือว่าได้เนาะเฮาก็ มาอัปเดตเบิ่งแล้วก็ยังสิพาทาง เอฟ ซี เพิ่นไปเลาะเบิ่งเลาะชม
โรงเรียน
อยู่โรงเรียนเพิ่นแล้วบัดนี้
แม่น นี่ยัง
<laughs> ยังยังหลายอย่างอยู่ทางแต่เป็นว่าซั่นป๊าดเถอะบ่นะ <coughs> จะว่ามายังเนี่ย นี่ มีไข่อีกใด
โอ้ หลายแท้นี่
เอออึดบนพักเนาะเราก็ได้
มาให้อยู่นี่เนาะ
<laughs>
มามากินเนาะนี่พี่น้องเนาะ
เอาเนาะพี่น้องเอ้ย
มาแต่ละมื้อบ่ได้เห็นได้นี่พี่น้องเนาะ
เอาเห็นเมื่อกี้นี่บ่
หากันอยู่นี่แล้วอันเจ้าบ่ร่วมบ่เห็นแล้วพี่น้องเนาะ
อ๋อเถอะ
นี่พี่น้องที่มาแต่ละมื้อน้ำมัน
แม่นแม่นแม่น
ไข่ โอ้เนาะไข่อยู่นี่เลยนี่
ไข่นี่ ตั้งให้พักอยู่นี่บ่
บ่เขาเจ้าเอามาผักอยู่
ก็เจ้าเอามาอ้าวบ่แม่นไก่เจ้าจ้ะเนาะ <coughs>
หลายนี่ เนาะ หลายหน่วย
เขาคือให้มาพักอยู่นี่วะ
เกือบเป็นเช้าเกือบเช้าก็ได้
บ่ เออ
สองสี่
<laughs> แค่ว่า
สี่หน่วย
ฮะ
สี่หน่วยเนาะ
สิบสี่หน่วย แค่ว่าข่อยบ่ท่วงเนินบ่เห็นแนวนั้นน่ะ
ไข่ไข่แล้วเต็มโต๊ะเลยโอ้บักนั่นได้สิสังหารกันนี่
<laughs> รีบฝากรวดอยู่ดิ
รีบปากรวบอยู่
เดี๋ยวโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือสีแนวนี้เด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเข้ามา กดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางบ่คำหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ขับมาเบิ่งมาชมแล้วก็จะฝากกดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็แวะเวียนกันมาเฮ็ดสแตปเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็ถือว่าป๊าดเถอะ สวยแล้วก็เริ่มร่มเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคพี่น้องจังไดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ